สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ สองห้าหกสามครับเอาละครับ ก่อนจะไปฟังคลิปนะครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ ได้ออกมาพูดแล้วนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องราวในแคมป์ปีศาจแดงนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ ก่อนไปฟังคลิปนะครับก็ ฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจแล้วก็เพจคนบ้าบอลแมนยูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปฟังนะครับ ล่าสุดเนี่ยโปรตุเกสก็ เตะทีมชาติครับ แล้วก็ชนะสวีเดนไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับ โดยบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยได้ลงเล่นในเกมนี้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่ากลับมาจากเตะทีมชาติแล้วนะบรูโน่จะอดลงเล่น สี่ เกมเนี่ย เดี๋ยวเรามารอฟังข่าวอัปเดตอีกทีครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้า เขาลงเล่นให้โปรตุเกสได้นะครับ ไม่น่าจะโดนกักตัวอะไรมากมายครับ ผมคิดว่า ซึ่งอาจจะเต็มที่ก็อาจจะแมตช์นิวคาสเซิลครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ ล่าสุดเนี่ยบรูโน่ให้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับ หลังเกมที่โปรตุเกสชนะสวีเดนไปนะครับ ก็ เขาเอ่อนักข่าวได้ถามเขานะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เขามีปัญหากับโซชาหรือแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือลินเดเลิฟหรือเปล่านะครับ เขาได้ออกมาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าข่าวนี้มั่วมากครับ มั่วเหี้ยๆครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ อ่าโซชาหรือบูเอ่อหรือแม็กไกวร์หรือ วิกเตอร์ลินเดเลิฟเลยนะครับ เขายังมี ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ เขาบอกข่าวนี้แม่งมั่วมากครับ โดยก่อนหน้านี้ก็มีสกอตแม็กโทมิเน่ครับเขาก็บอกว่า ตอนนี้บรรยากาศในห้องแต่งตัวค่อนข้างที่จะดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งข่าวที่ออกมาเนี่ยผมว่ามันมั่วมากครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าทีมเราเนี่ยกำลังย่ำแย่อยู่ครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับที่จะมีข่าวออกมาประมาณในด้านลบอย่างนี้ตลอดครับ ผมว่าแฟนบอลเราไม่ต้องไปคิดมากครับ เราก็ฟังหูไว้หูครับเพราะข่าวนี้มันเป็นเบื้องลึกครับ และล่าสุดบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าข่าวมั่วเหี้ยๆครับอ่า เรามาที่ข่าวต่อไปครับ ล่าสุดเนี่ยโอ้โหแม็กไกวร์ก็โดนจ้วกหนักเลยครับ ล่าสุดเนี่ยที่ อังกฤษนะครับ แพ้ครับโดยที่แม็กไกวร์เนี่ยโอ้โหไปเสียบ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะไปเสียบอ่าเบอร์ลิงฮาแลนด์หรือเปล่านะครับ โอ้ก็โดนใบแดงไล่ออกมาครับ แล้วทำให้อังกฤษพ่ายแพ้ต่อนอร์เวย์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีหลายกระแสออกมาบอกว่า โอ้โห แม็กไกวร์เล่นแย่มากครับ แล้วก็ ไม่เหมาะสมครับที่จะเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษเลยนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ระส่ำมากเลยครับ ต้องบอกเลยครับว่าแคมป์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยระส่ำจริงครับ แม็กควายก็โดนครับ แล้วก็มีข่าวแต่ลบๆครับ แล้ว รวมถึงเดวิดดีเคอาร์ด้วยครับที่พลาดโดน ลูกยิงไปนะครับ ก็แต่ล่าสุดหลุยส์เอลิเก้ก็ออกมาพูดแล้วครับว่าไม่ได้โทษเดวิดดีเคอาร์ครับ โทษสภาพทีมชาติสเปนนี่ครับที่เล่นไม่ได้เรื่องเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ช่วงนี้มีข่าวประมาณนี้ครับ หลังจากวันนี้แล้วนะครับ ก็จะหมดเกมทีมชาติแล้วนะครับ ฟีฟ่าเดย์เนี่ยหมดแล้ว ทางผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะบินกลับมาที่แคมป์แคริงตันนะครับ เพื่อที่จะซ้อมครับ เพื่อที่จะเจอกับนิวคาสเซิลครับ เราก็มาลุ้นกันครับว่า หลังจากนี้ แมนยูจะกลับมาได้ไหมครับ จะกลับมาชนะนิวคาสเซิล เอาใจแฟนบอลได้หรือเปล่าเรามาลุ้นกันทีครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสารก็มีประมาณนี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปร่วมกลุ่มช่องผมได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจและแฟนเพจคนบ้าบอลแมนยูนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วดูคลิปผมยังไม่ได้กด subscribe ครับ กดให้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ